สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับนานาจ้า วันนี้ก็เป็นวันทำงานนะคะ ทำงานก็คือเข้างานบ่าย แล้วก็เลิกสี่ทุ่ม วันนี้ก็เลยเอาอาหาร เอาของกินเบาๆนะคะ ไปทานที่ทำงาน ตุรกิสโยเกิร์ตนะคะ ก็เอาไปแบบพอทานแค่นั้นเอง ก็คือเต็ม <laughs> ทานเยอะ ทานเยอะ โอ้ย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย อืม เปรี้ยว ก็ต้องตีนิดนึงนะคะ ให้มันตักง่ายขึ้น อืม พอแล้ว อืม ปิดฝา แล้วก็ใส่ผลไม้ที่ตัวเองต้องการ นี่มะม่วงแช่แข็ง ก็ใส่ลงไปได้เลย นี่เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่เลยค่ะ อาหารว่างที่เราจะเอาไปทานที่ทำงานในวันนี้นะคะ ช่วงเย็น อืม โยเกิร์ตกับมะม่วงแช่แข็งนะคะ ไปถึงมันก็ละลายพอดี เป็นไงทุกคนน่าทานไหมคะ ปิดฝาได้เลยจ้า เรียบร้อย ส่วนอาหารกลางวันของเราวันนี้นะคะ เราก็จะทาน อ่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับไข่นะคะ ก่อนเข้างาน นี่เลยจ้า ใส่มันลงไปเลย ทานสองห่อ จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดนะคะ จากนั้นก็ปอกไข่เลย เราคิดถึงโปรตีนที่เราต้องการต่อวัน จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงไป มาม่าต้มยำ น่าจะเป็นของจีนนะคะ มีพริกใส่ลงไปด้วย อันนี้ซื้อที่ตามห้างนะคะ ห้างสรรพสินค้าทั่วไปในสวีเดน ก็คือห้างอีก้าเขามาขาย โอ้ย อันนี้คือแซ่บสุดและเผ็ดสุด ในบรรดาของ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ จากนั้นก็ ผสมให้เข้ากัน บางคนเขาต้มใส่ลงไปในน้ำต้มเลยนะคะ ขณะที่มันต้มร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เราชอบอย่างนี้นะคะ เราคิดว่ามันเข้มข้นดี อืม โอเคค่ะ พอแล้ว เอาละค่ะทุกคน คราวนี้ก็มาทานกันเลยจ้า เดี๋ยวจะเข้างานแล้ว จากบ้านเราเดินทางไปที่ทำงานก็ สิบห้า นาที โดยประมาณนะคะ ไปแล้วค่ะ ขออนุญาตไปทาน ก่อน แล้วก็จะได้เตรียมตัวไปทำงาน บ๊ายบาย